สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจ 5 คู่เน้นๆนะคะเพื่อนๆจ๋ามัดรวม 3 นอย พิเศษปกติแล้วก็ VIP ของวันที่ 23 เดือน 9 2564 มาแบ่งปันจ้า ของงวดที่แล้วนะคะวันที่ 22 นะคะเข้า 91 ตัวกลับนะคะใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจย้อนหลังได้นะคะ โหลดคลิปยากมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะเพื่อนๆวันนี้เนาะเป็นตั้งแต่ตอนเย็นของเมื่อวานแล้วค่ะ บางคลิปก็โดนปิดคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆจ๋า เข้าไปเปิดก็เด้งปิดเองนะคะเพื่อนๆถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆจ๋า ฮานอยนะคะสูตรวัดใจ 5 คู่เน้นๆนะคะวันที่ 23 แอดให้เด่น 1 นะคะ วันนี้ให้เด่น 1 เด่น 4 นะคะ แล้วก็ เด่น 2 ค่ะ ส่วนตัวรองนะคะตัวรองก็จะรอง 8 นะคะ รอง 8 แล้วก็ รอง 0 นะคะ อีกตัวก็จะเป็น 7 นะคะส่วนสายวิ่งสายรูดนะคะสายวิ่งสายรูดวันนี้แอดให้วิ่งรูดที่ 1 กับ 1 กับ 2 นะคะ เอา 1 กับ 4 ค่ะเพื่อนๆจ๋า วิ่งรูด 1 กับ 4 นะคะถ้าใครไม่ชอบ 1 กับ 4 ก็ลองเอา ตัวเด่นหรือว่าตัวรองตัวอื่นนะคะไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ คลิปนี้นะคะให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดแนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งนะคะเด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจ้า ส่วน 5 คู่เน้นๆนะคะวันนี้แอดจะให้ 40 นะคะ 89 ค่ะ ชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณตามสูตรได้แนวทางก็นำมาแบ่งปันค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ใครจะไปใช้ในแนวทางเฉพาะกิจก็ได้นะคะฮานอยเฉพาะกิจเนาะแต่ว่าอันนี้แอดให้พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ตอนนี้อัดคลิปก็8 โมงนะคะเพื่อนๆจ๋าไม่รู้จะลงได้ตอนไหนนะคะ ลงยากมากค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องปิดเครื่องเปิดเครื่อง ปิดเครื่องเปิดเครื่องอยู่นี่ค่ะ ปิดเครื่องเปิดเครื่องก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 21 นะคะ คลิปนี้อาจจะพูดเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า 21 31 ชุดกันนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะแอดกันไว้ให้เผื่อมีคนชอบนะคะ แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า 16 37 แล้วก็ 17 นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้า ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆจ้า ตอนนี้ก็ยากมากค่ะ ทำอะไรก็ยากมากเลยค่ะ ทั้งจะลงคลิป ทั้งจะใส่หน้าปกอะไรทุกอย่างค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ อาจจะลงช้านะคะเพื่อนๆจ๋าขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกคนนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ